สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมมูเตลูนะคะ คลิปนี้นะคะแรนดอมหัวข้อ เอ่อความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง แล้วก็ต่อไปนะคะในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจไม่ตรงกับทุกคนขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ หรือไม่ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณกันก่อนนะคะไพ่ตัวตนของคุณ Knight of Pentacles คุณมุ่งเน้นในเรื่องของการงานนะคะการเงินนะคะ บางคนบางท่านนะคะ เกิดธาตุดินก็ได้นะคะ พระศกกันมังกรนะคะพระศกกันมังกร ไพ่ตัวตนของคุณนะคะคุณ ทำงานหนักมากนะคะเป้าหมายในชีวิตของคุณก็คือต่อสู้เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพื่อธุรกิจที่ดีเพื่อชีวิตที่ดีเพื่อการเงินที่มั่นคงนะคะการเงินที่มั่งคั่งนะคะ คุณนะคะมีหุ้นส่วนที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ บางคนบางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็ การเงินดีนะคะการเงินดีการเงินปังนะคะชาว สำหรับคนที่ ให้ตัวตนของคุณในตอนนี้นะคะการเงินของคุณดีมากๆนะคะ การ งานก็ดีนะคะอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันหน่อยนะคะแต่ว่าการเงินของคุณมาแน่นะคะบางคนบางท่าน มีโอกาสได้ โชคลาภหรือไม่ก็ได้ของขวัญนะคะบางสิ่งบางอย่างแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินคุณจะได้รับนะคะการเงินที่ คุณรอคอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ตัวตนของเขากันนะคะ ไพ่ตัวตนของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ตัวตนของเขาเป็นอย่างไร คนที่คุณดิวอยู่นะคะเป็นอย่างไร ราชินีไม้เท้านะคะ ว้าวหนึ่งไม้เท้า เขาก็บ้างานเหมือนกันนะคะ บางคนบางท่านนะคะ เขาได้ มีโอกาสที่จะได้ทำงานนะคะ ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ได้งานใหม่ๆนะคะ สิบถ้วย เหมือนเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคะ เหมือนเขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า ตอนนี้เหมือนมีทางเลือก เหมือนเขายัง เลือกสองสิ่งสองทางนะคะ เขาคิดมากเครียดนะคะว่าจะเลือกทางไหนดีนะคะ คนคนนี้นะคะระวังไว้นะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้โดยที่เขาไม่ได้บอกเรานะคะ คนคนนี้มียศมีตำแหน่งนะคะ บางคนบางท่านนะคะ ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ได้ทำงานระดับผู้จัดการก็ได้นะคะ การงานเขาค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เขามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ธุรกิจใหม่ๆ ครอบครัวดีทีเดียวนะคะ ตอนนี้เหมือนเขามี บางสิ่งบางอย่างที่ต้องเลือกนะคะ อืม เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ในตอนนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ สถานการณ์ ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ ขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะที่มาใหม่ ใช้ไพ่สามสำรับเลยนะคะ สถานการณ์ปัจจุบันระหว่างคุณกับเขานะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับความสัมพันธ์คลุมเครือนะคะ ตอนนี้พวกคุณนะคะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ลื่นมากเลยนะคะไพ่ใหม่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะคะ อัศวินถ้วย เดอะสตาร์ หนักเหมือนกันนะคะ สถานการณ์หนักเหมือนกัน แต่เหมือนว่าเอาอยู่นะคะ สถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เหมือนมีความรักให้แก่กัน มีความหวังนะคะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาเป็นคนที่โดดเด่นในสังคมนะคะของคุณนะคะ เป็นคนดูดี มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ ระดับสูงนะคะ ทำงานอยู่ในแบบระดับสูงนะคะ เป็นคนที่บ้างาน แล้วก็หรือไม่ก็ถ้าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงทีเดียวนะคะ มีปัญหานะคะ แต่ว่า ก็มีความรักนะคะ มอบให้แก่กันนะคะ ความรักความหวังให้แก่กัน เหมือนหรือว่าเขาให้ความหวังเรา หรือเปล่านะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างที่จะหนัก แล้วก็มีปัญหานะคะ สิบไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่สเตรง แต่ดูเหมือนว่าปัญหาที่มีอยู่นะคะ สามารถพวกคุณสามารถที่จะจัดการได้นะคะ พวกคุณสามารถที่จะเอาอยู่นะคะ นี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความคิดของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้ หกเหรียญ เด็กถือดาบ แปดเหรียญ The Magician เหมือนเขายังสู้อยู่นะคะ เหมือนเขายังสู้ เขายัง ทำงานในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันได้ไปต่อนะคะ แปดเหรียญ เขาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ เขาทุ่มเทในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แล้วก็เขาคิดว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ เขามอบความรักให้กับคุณนะคะ แล้วก็ คุณก็รู้สึกดีกับเขา เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ แต่ถึงแม้ว่า เหมือนเหมือนที่จะมีปัญหา นะคะ มองกลับหลังนะคะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ ที่ เหมือน มองข้างหลังอยู่ตลอดเวลานะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนนะคะ เอ่อ มันเหมือน เขาคิดอย่างไรกับเราจริงใจกับเราไหมนะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่ว่าในโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่า คุณ support เขาหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนที่ support เขาไหมในเรื่องของการเงินนะคะ เขาก็เลยมองว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีค่าสำหรับเขานะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีค่าสำหรับเขา แล้วก็เป็นคนที่ ดูดีมีเสน่ห์ บาง บางคนนะคะ เขาอาจจะไปโมไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารอคอยนะคะ เขารอคอย สองเหรียญ เหมือนเขารอคอย แต่มือหนึ่งเขาก็ถือ อีกคนไว้อยู่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นคนนี้ไหม คนที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกันกับเขานะคะ เพราะว่า มีสิทธิ์เหมือนกันที่คนคนนี้มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่เขารอคอยไหม เขารอคอย สองเหรียญ เหมือนเขาจะ อยากได้ทั้งสองคนเลยอะ The Hermit เหมือนความสัมพันธ์เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ของเราสามคนนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ของเราสามคน เป็นความสัมพันธ์ที่เงียบๆนะคะ เงียบ เก็บไว้นะคะ บอกใครไม่ได้นะคะ หรือมัน เหมือนค่อยๆเป็น ค่อยๆไปแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ หมอเมย์นะคะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ของ เราสามคนนะคะ ซึ่งเขาอาจจะแต่งงานแล้วด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ หมอเมย์ขอแนะนำนะคะ ให้คุณ ออกมาให้ห่างเขาเลยนะคะ ขอให้คุณนะคะ ออกมาให้ห่างถอยห่างนะคะ ให้ The Hermit นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เจ็ดเหรียญ เจ็ดดาบ แต่เหมือนก็มองคุณก็มอง เห็นไหมคะ คุณก็มอง คุณก็รอคอยเขา แอบสืบแอบส่องเขานะคะ The Empress ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา เหมือนคุณก็รอคอยแอบสืบแอบส่องนะคะ เพราะว่า คนคนนี้นะคะ เหมือนใจดีใจดีกับคุณมากๆนะคะ คนคนนี้เป็นคนใจดีกับคุณมากๆ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ คนคนนี้ เหมือนเขามีความเป็นแม่ มีความ ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะ คนคนนี้เขาดูแล take care คุณเป็นอย่างดีทีเดียว มันก็เลยทำให้เหมือนคุณที่จะยอมอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่า คุณนะคะ คิดอย่างไรกับเขา Queen of Swords ว้าว สามดาบมาแล้ว คุณอยากเริ่มต้นใหม่ละ นะคะ ความสัมพันธ์นี้เหมือนคุณเจ็บปวดมากๆนะคะ คุณเจ็บปวดมากๆ เจ็บปวดหัวใจนะคะ แต่คุณยังลืมไม่ลง ยัง ยัง move on ไม่ได้ คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แสดงว่าคุณรู้นะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณรู้ ว่าคนคนนั้นนะอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือไม่ก็เป็นปัญหา เราสามคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน คุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าคุณยัง move on ไม่ได้นะคะ คุณยัง คุณยัง move on ไม่ได้ แต่คุณอยาก move on นะคะ แต่คุณ คุณเจ็บมากๆ ในตอนนี้คุณเจ็บมากๆ คุณรู้สึกเจ็บนะคะ เพียงแต่ว่ายังไปจากเขาไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ เหมือนเขาก็ให้ความหวังคุณอ่ะ เขา เขาทำดีกับคุณ เขาเปย์คุณนะคะ แต่คุณรู้นะคะ คุณรู้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะคะ แต่ ยัง move on ไม่ได้นะคะ คุณจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ คุณจะทำอย่างไรต่อไป ราชินีถ้วย คุณเจ็บอะ คุณรอให้คุณเจ็บ จนถึงที่สุดแล้ว คุณถึงจะ move on ได้นะเนี่ย คุณยังลืมไม่ลงเลยเห็นไหมคะ คุณยังลืมไม่ลง ยังมองเขาอยู่ ยัง ยังมีความรู้สึกดีให้กับเขาอยู่ ถึงแม้จะเจ็บนะคะ เจ็บเจียนตายนะคะ เจ็บมากๆนะคะ คุณยังสู้อ่ะ หรือว่าพวกคุณก็มีปัญหาทะเลาะกันนะ พวกคุณมีปัญหาทะเลาะกัน หรือแม้ก็คุณก็จะสู้อ่ะ เหมือนคุณสู้อ่ะ แต่มีปัญหาไหม มีปัญหากันแน่นอนนะคะ มีปัญหากันแน่นอน คุณเจ็บ คุณเจ็บมากๆนะคะ แต่บอกเลยว่าเมื่อคุณเจ็บถึงที่สุดแล้ว คุณจะสามารถที่จะ move on ไปจากตรงนี้ได้นะคะ คุณจะสามารถ move on ไปจากตรงนี้ได้ รู้ว่าช่วงแรกมันอาจจะเจ็บปวด แต่นะคะ สักวันนะคะ คุณจะดีขึ้นนะคะ คุณจะเข้มแข็ง คุณจะกลับมาเข้มแข็ง เป็นตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง ขอให้คุณได้รักตัวเองนะคะ ขอให้คุณได้รักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ว้าว สี่ไม้เท้าก็มา ไพ่ของการเฉลิมฉลอง ไพ่ของ งานเลี้ยงสังสรรค์งานแต่งนะคะ ไพ่ของความมั่นคงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใบแรกก็มาดีเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ไพ่สรุป ไพ่ The World การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ จะมีความมั่นคง จะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ว้าว ไพ่สรุปทำไมดี แต่คุณอาจจะจบวงจรนี้ก็ได้ แล้วคุณจะได้พบกับรักที่ จริงใจกับคุณนะคะ ไพ่ The Chariot คุณจะ move on ได้ เห็นไหมคะ ไพ่ The Chariot คุณจะ move on ได้ คุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณจะมีความรักตัวเอง คุณจะก้าวไปข้างหน้า มุ่งไปข้างหน้านะคะ นี่ไงนะคะ แปดถ้วย การเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะ สุดท้ายคุณจะ move on ได้นะคะสำหรับคนที่มีปัญมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคลุมเครือนะคะ แล้วนะคะคุณจะเจอความรักที่ดี เมื่อคุณได้เดินออกจากความสัมพันธ์ที่แย่ๆนี้นะคะ หมอเมย์บอกเลยว่ามันความสัมพันธ์มันไม่ดีอะเพราะว่าเขามีครอบครัวแล้วนะคะยังไงมันก็ไม่ดี นะคะ เมื่อคุณได้ move on ออกไปจากตรงนี้สถานการณ์นี้นะคะ อย่างเข้มแข็งอย่างเด็ดเดี่ยว อย่างสง่างามนะคะอย่างสง่างาม ไพ่ใบนี้เป็นการจบวงจรที่มันไม่ดีนะคะที่มันคลุมเครือที่มัน toxic นะคะ แล้วความอุดมสมบูรณ์ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ความสมหวัง จะมาสู่คุณนะคะ จะมาสู่คุณนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะฉะนั้นขอให้คุณเข้มแข็งนะคะ ก้าวเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มันคลุมเครือที่มันไม่ชัดเจน ที่โดยเฉพาะเขามีครอบครัวแล้วขอให้คุณได้เดินออกมาแล้วคุณจะเจอรักแท้ คุณจะเจอรักแท้รักที่มั่นคงนะคะ คุณจะเจอรักแท้ในเร็วๆนี้ขอแค่คุณกล้าที่จะ ก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนที่โดยเฉพาะเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะแล้วคุณจะเจอคนรักที่ดีที่มั่นคงชัดเจนกับคุณคุณมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยทีเดียวนะคะสี่ไม้เท้าคุณจะมีความรักที่ดีที่อุดมสมบูรณ์นะคะที่มีแต่ความรักกันนะคะ ที่มีแต่ความจริงใจให้แก่กันนะคะฉะนั้นขอให้คุณ สูดหายใจเข้าลึกๆนะคะถ้าคุณอยาก move on เพราะว่าในใจของคุณคุณอยาก move on ออกจากความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆแล้วเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ แล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ คุณจะเจอรักแท้นะคะ รักที่มั่นคงรักที่จริงใจสำหรับคุณนะคะ หมอเมย์ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในสถานการณ์นี้นะคะ ยังไงขอให้คุณนะคะสมหวังในความรักมีรักที่ดีรักที่จริงใจขอให้เจอรักแท้ในเร็ววันนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆให้ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ